ครูล้างเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่เนี่ยน่าจะประมาณแปดสิบลูกค่ะ เนี่ยได้แปดสิบลูกเลย อันนี้ลูกเล็กนะคะ เล็กรองลงมาก็ประมาณร้อยฝาลูกค่ะ สองกะละมังนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดองกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมอย่างหนึ่งนะคะ นี่มะม่วงแก้วค่ะ คุณครูได้มาเยอะมากเลยนะคะ น่าจะเอ่อเกือบเกือบสองร้อยลูกอะค่ะ ชั่งแล้วก็ประมาณเกือบสี่สิบกิโล เยอะไหมคะ ลูกใหญ่ๆ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาถนอมอาหารโดยวิธีการดองมะม่วงแก้วแบบง่ายๆสไตล์ของคุณครูกันนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ไปดูมะม่วงกันเลยค่ะ ว่ามะม่วงของครูมีขนาดไหน แล้วจะทำอย่างไรนะคะ ไปดูเลย ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูก็จะต้องล้างก่อนนะคะ โดยเอาน้ำใส่กระมังค่ะ แล้วก็แช่ เราจะแช่เอาไว้ประมาณหนึ่งนะคะ ทำความสะอาดมะม่วงให้เรียบร้อย แล้วก็ทิ้งให้ยางเขาออกพอประมาณก่อนนะคะ ตอนนี้คุณครูก็แช่เรียบร้อยแล้ว เราดูกันนะคะว่ามะม่วงเยอะขนาดไหน อุปกรณ์ของคุณครูก็มีไม่มากหรอกค่ะ นี่หลักเลยก็คือหัวเชื้อดองมะม่วงนะคะ หรือดองผลไม้ต่างๆได้ อันนี้คุณครูก็ลองดูสัดส่วนแล้วน่าจะใช้สองถุงนะคะค่ะ แล้วก็มีต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีถังค่ะ ถังสำหรับใส่มะม่วงนะคะ ถังนี้ก็เป็นถังที่คุณครูเคยทำน้ำหมักมาก่อนนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ แล้วคุณครูก็แยกนะคะ ตอนนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูแยกมะม่วงออกเป็นสองไซส์นะคะ เนี่ยสองไซส์เป็นลูกใหญ่กับลูกเล็กนะคะ เราลองมาดูกัน เดี๋ยวเราจะนับมะม่วงก่อนนะคะ เขาบอกว่าซองหนึ่งเนี่ย หัวเชื้อซองหนึ่งเนี่ยจะใช้มะม่วงหกสิบห้าถึงแปดสิบผลนะคะ เดี๋ยวเราเราลองมาดูสิคะว่าถังใบนี้จะใส่มะม่วงได้กี่ผลนะคะค่ะคุณครูเตรียมเตรียมมาสองถุงค่ะค่ะ ตอนนี้หนึ่งสอง สามสี่ หกแล้วค่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใหญ่ๆทั้งนั้น สิบสาม สิบสี่ สิบห้ เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ สรุปถังใบนี้ใหญ่มากบรรจุมะม่วงได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าผลเลยนะคะ นี่ เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องใช้อันนี้สองสูตรเลยนะคะ ก็คือสองซองนะคะ ก็เรามาต่อเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาผสมน้ำหัวเชื้อกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะผสมหัวเชื้อนะคะ แต่ต้องใช้น้ำสะอาดค่ะ คุณครูก็เลยใช้น้ำในถังนี้นะคะ เดี๋ยวเราผสมหัวเชื้อกันก่อนนะคะ ลักษณะของหัวเชื้อนี่ค่ะ เราใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ คนค่ะ ต้องใช้ถึงสองถุงนะคะ ใส่ลงไปนี่ถุงที่สองนะคะ ที่สอง ให้เข้ากันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเทเลยนะคะ เทเลยค่ะ เทหัวเชื้อลงไป เต็มถังให้มิดมะม่วงนะคะ คุณครูใช้ประมาณ ยี่สิบห้า ลิตรนะคะ น้ำสะอาด ยี่สิบห้า ลิตร กับหัวเชื้อ สองถุงนะคะ แล้วก็มะม่วงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ผลค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูใช้ถุงดำปิดรอบก่อนนะคะ แล้วก็ ครูจะใช้ถุงดำปิดแล้วก็ใช้ฝานี่แหละค่ะ ปิดครอบลงไปนะคะ แน่นแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็ดองมะม่วงแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไว้รออีกรอบหนึ่งก็คืออีกหนึ่งเดือนค่ะ เรามาเจอกันกับมะม่วงแก้วดองแบบสไตล์ของคุณครูนะคะ หวานกรอบอยู่ได้นานเป็นปีเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอชมนะคะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปในการนำเสนอดองมะม่วงง่ายๆสไตล์ของครูเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันใน คลิปหน้าดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ